สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER ครับ
อ้ามก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ผม KOOSUPER ครับ วันนี้นะครับก็ยังอยู่กันใน อี พี ของซื้อขายของรีวิวนะครับผมวันนี้มีสินค้าดีสินค้าเด็ดมานำเสนอนะครับ
วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ผมเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ เพิ่งจะหายนะครับ แต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ก็มาขออนุญาตทำคลิปเลยแล้วกันนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือพัดลมนะครับ พัดลมโคจรอากาศนะครับ พัดลมแบบไร้สายนะครับ พัดลมชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็พัดลมที่สามารถติดตั้งหรือเคลื่อนย้ายไปที่ไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ห่อมาอย่างดีเลยนะครับ เขียนมานะครับ ห้ามโยนสินค้านะครับ เดี๋ยวสินค้าจะแตกหรือเสียหายได้นะครับ ก็บทอัดคลิปทุกครั้งนะครับ ก่อนแกะนะครับ ถ้าท่านใดซื้อไปนะครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าเขาใส่ใจในการ packing มานะครับ ก็กล่องไม่ได้บุบสลายนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ โอเค เปิดด้านล่างดีกว่านะครับ นี่จะได้เห็นชัดๆนะครับ ปึ๊บ เปิดเลยนะโอเคนะครับ เปิดในกล่องนะครับ เปิดกล่องเข้ามาก็จะเจอกล่องในผลิตภัณฑ์อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นของเราจะไม่เสียหายแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีผลิตภัณฑ์มาให้ถึงสองชั้นนั่นเองนะครับ นี่คือหน้าตาของกล่อง product ของเรานะครับ โอ้สวยงามนะครับ นี่รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ กล่องพัดลมของผมนะ ที่ผมสั่งมานะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นพัดลมแบบคล้ายๆกับเอ่อพัดลมดูดอากาศ พัดลมไดโวอะไรพวกนี้มันใหญ่แล้วก็โฟมันดีนะครับ ตัวนี้นะ รุ่น M ห้าสิบห้า นะครับ นี่ Cycle Fan นะ มันก็คือเป็นแบบ เอ่อ เป็นดูดอากาศแล้วก็โฟลออกข้างหน้านั่นเองนะครับ นี่คือด้านหน้านะครับ นี่ด้านข้างนะครับ นี่สามารถที่จะเอาอะไรมายึดติดที่ผนังก็ได้นะครับ เพราะน้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับ ใบพัดก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่คือรายละเอียดคร่าวๆเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แปลไปกลัวแปลผิดนะครับ ก็เพื่อนๆรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเขียนว่าเป็นคล้ายๆแบรนด์พัดลมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็แบรนด์ของเขาอาจจะเขียนแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ แบรนด์เขาอาจจะอ่านว่า Cyclone Fan นะครับ หรือไซ ไซโคแฟนของบ้านเรานั่นเองนะครับ โอเค ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะฮะว่าภายในเป็นยังไงนะครับ ผมอยากเห็นแล้วนะครับ นี่นี่ M ห้าสิบห้า นะครับ เปิดโป๊ะขึ้นมานะครับโอ้ อึ๊บ เปิดเข้ามานะครับ ภายในก็ มีฟองน้ำอีกชั้นนะครับ เปิดออกมาโอ้ สวยงามนะครับ นี่ คู่มือนะครับ คู่มือนะฮะ ปึ๊บ เป็นภาษาอะไรนะครับ ภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ มีสองฝั่งนะครับ เป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ดูจากรูปแล้วก็เดาการทำงานไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยผมก็ไม่ได้อ่านนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสายชาร์จที่ให้มานะครับ แล้วก็ ตัวยึดนะครับ ตัวยึดติดกับกำแพงนั่นเอง เดี๋ยวผมจะพาไปยึดให้ดูด้วย ตรงนี้ผมจะใช้งานจริง ผมจะตั้งอยู่แถวโต๊ะกินข้าวของผมนะครับ แอร์มันส่องไปไม่ถึงนะครับ เวลาปิดแอร์พัดลมผมก็มีมาไม่ถึงนะครับ มันเย็นไม่ทั่วถึงผมจะเอาตรงเนี้ยไปเอาไว้ติดตั้งง่ายๆด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปดูตอนติดตั้งนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีพวก ใบอะไรสักอย่างนะครับ คิว ซี หรืออะไรครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อีกข้างหนึ่งเป็นหัว ยู เอส บี A นะครับ A แล้วก็ Type C นะครับ โอเค Type C เพื่อนๆมีกันเยอะอยู่แล้วนะครับ ผมว่าทุกบ้านต้องมีแล้วล่ะนะ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ เรามาดูตัวพระเอกของเรานะครับ ผมสั่งมาเป็นสีขาวนะครับ ภายในไม่มีแล้วนะ ออกมาเลยนะครับ นี่สีขาวนะครับ โอ้ใหญ่ด้วยนะครับ ผมบอกเลยใหญ่นะครับ ตัวนี้ ว้าว มันไม่ใช่ขาวซะทีเดียวนะครับ มันออกขาวครีมครีม ถ้าดูในกล้องอาจจะขาวตาจริง มันออกเป็น ขาวแบบ ขาวงาช้างอะครับผม อ่า ตรงนี้มันสีมันต่างกันนะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ มันจะมี layer ตรงนี้ขาวแล้วตรงนี้ออกจะแบบครีมครีมหน่อยนะครับ สวยนะครับ ตรงนี้มีหมุนนะครับ มีหมุนเอาไว้เปิดปิดนะครับ สัญลักษณ์เห็นไหม ซูมใกล้ๆนะครับ จะมีปลดล็อกกับล็อกนะครับ เห็นไหม ปลดล็อกกับล็อกนะครับ ก็น่าจะเอาไว้ถอดหน้ากากนั่นเองนะครับ เวลาจะทำความสะอาดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อาจจะหมุนนะครับ หมุนไปทางนั้นนะครับ แล้วก็เพื่อปลดล็อกนะครับ ก็ยังไม่เคยลองนะ ตัวนี้นะ มันอาจจะหมุนได้แหละ คิดว่า ตอนนี้มันมาแน่นนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ นี่คือ นี่คือโฉมหน้าของเขานะครับ ปุ๊บ อย่างนี้นะครับ อุปกรณ์ที่แถมมานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สายชาร์จ Type C ครับผม นี่ อุปกรณ์ที่แถมมาเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามนะครับ สีก็แบบ มินิมอล มินิมอลนะครับ คลาสสิกอะแบบขาว แต่ก็ไม่ขาวทีเดียว ไม่ขาวจั๊วะ ขาวมนมนแบบ มันก็ดูดีนะครับ ขาวเหมือนงาช้าง แล้วก็ข้างในก็จะเป็นสีเข้มๆเหมือนกับตรงนี้นะครับ ใบพัดนะครับ ส่วนนะครับ เราจะพามาดู ด้านข้างบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านข้างก็ไม่มีอะไรนะครับ ตั้งแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆสามารถหมุนมาได้ร้อย ร้อยแปดสิบองศานะครับ ตั้งตรงใช่ไหมครับ แต่หมุนบิดบิดไม่ได้แล้วนะครับ พอตรงสุดมันไม่ใช่สามร้อยหกสิบถูกไหมครับ มันมันได้แค่ตั้งฉากนะครับ ปื๊ดกลับมาแบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนลงนะครับ หมุนลงก็ไม่ได้แล้วนะครับ สุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ เขาบอกประมาณนี้ ตั้งฉากนะครับ อ่า ประมาณ เก้าสิบ องศาป่ะ ถ้า เก้าสิบ มันมา น่าจะประมาณ เก้าสิบ หรือ ร้อย ร้อยแปดสิบ ผมเรียกอาจจะเรียกไม่ถูกนะครับ แต่มันทำให้เพื่อนๆดูนะครับ จากการตั้งตรงแบบนี้นะครับ บิดขึ้นไปสูงสุดได้ประมาณนี้นะครับ สุดแล้วครับ ผมไม่ได้บิดแรงนะครับ ผมกลัวหักนะฮะ อึ๊บ หรือว่าได้อีกก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ขันแน่นแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ เมื่อกี้ด้านหน้านะครับ แบบนี้ นี่คือด้านหลังนะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะฮะ ตัวนี้เลย แล้วก็มีรูไฟนะครับ คล้ายๆบอกบอกแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ว่ามีเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้พลิกมาดูดูอีกทีนะครับ ปุ๊บ ผมพลิกให้ดู ฝั่งนี้นะครับ เมื่อกี้เห็นไหมตรงนี้ไหม แบตเตอรี่น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวชาร์จเห็นไหม รูชาร์จเป็น Type C อยู่ใต้กับปุ่ม power นะครับ ด้านล่าง อ่ะ ไหนๆก็ได้ ไหนๆแล้วครับ บิดมาดูด้านล่าง ตรงนี้มียางกันลื่นให้นะครับ แล้วก็มีรูตรงนี้ เพื่อนๆจะใช้น็อตตะปูอะไรก็ได้นะครับ ที่แขวนตามผนังนะครับ ถ้ามีนะครับ แล้วก็ไปเสียบไปได้นะครับ เพราะตัวที่เขาแถมมาก็เป็นแบบ สาม เอ็ม ที่จำลองเป็นหัว เป็นคล้ายๆหัวกับเอ่อหัวตะปูนะครับ มันก็จะเข้าล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปอย่างนี้ในลักษณะอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ พอมันเข้าลงไปปุ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันขึ้นไปนะครับ นี่มันก็จะรับน้ำหนักอยู่เกี่ยวอยู่ประมาณนี้ครับ มันไม่หนักมากครับ เพราะฉะนั้นมันจึงยึดอยู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เวลาออกก็ปุ๊บเลื่อนให้มันลงนะครับ ก็ดันออกมาแค่นั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ วิธีการเอาไปใส่นะครับ ตัวมันไม่หนักมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูขนาดนะครับว่าขนาดของพัดลมตัวนี้มันขนาดกี่เซนติเมตรนะครับ เผื่อเพื่อนๆเห็นในภาพเฮ้ยเหมือนจะใหญ่เหมือนจะเล็กนะครับ เอาตัวเลขไปเลยชัดเจนกว่านะครับ ตัวใบพัดนะครับ กว้างนะครับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ เลขเจ็ดนะครับนี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ แล้วก็เท่ากันนะครับ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับ ส่วนฐานนะครับ ฐานนะครับก็มีความกว้างอยู่ประมาณ สิบแปด เซนนะครับ ฐานนะครับ สิบแปด เซนนะครับผม ความหนาของตรงขอบนี้นะครับ ก็วัดให้ชัดๆเลยนะครับ ประมาณ เก้า เซนติเมตรนะครับ อ่า เผื่อเพื่อนๆจะไปคำนวณที่ติดตั้งนะครับ ที่จะไว้นะครับ สำหรับที่เพื่อนๆจะใช้งานนะครับ ว่ามันตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ความสูงนะครับ ความสูงจากตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ ความสูงเท่าไหร่นะครับ อึ๊บ นี่ประมาณนี้นะฮะ ความสูงก็ประมาณอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ เซนไม่เกินนะครับ อาจจะ สิบเก้า สิบเก้า เซนประมาณนี้นะครับ สิบแปดถึงสิบเก้า เซนนะครับ ความสูงนะครับ โอเค ก็จะได้เจ้าพัดลมตัวนี้นะ เป็นพัดลมไร้สาย พัดลมอเนกประสงค์ พัดลมแบบ ระบายอากาศนะครับ มันจะดูดอากาศตรงนี้แล้วปล่อยอากาศออกไปตรงนี้มันแบบแนว flow flow นะครับ คือแบบลมแรงนะครับ อัปเกรดมีสามระดับความแรงครับ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูฮะ โอเค เรามาลองเปิด พัดลมกันดีกว่านะครับ กดตัวนี้นะ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ เปิดอีกทีนะครับ เบอร์สองไฟก็จะติดประมาณนั้นนะครับ เบอร์สาม เสียงมันก็จะแรงขึ้นนะครับ หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเบอร์นะครับ ไม่ แต่เราไม่เห็นนะครับว่าไฟของแบตเตอรี่มีอยู่แค่ไหนนะครับ เราไม่เห็นนะครับ อ่า แต่ผมกำลังคิดอยู่นะ ถ้าแบตจะหมดเนี่ยเราเสียบไว้ไฟมันต้องเสียบด้านล่างนะครับ ก็อาจจะแทนที่จะเสียบตรงนี้มันจะง่ายต่อการใช้งานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวลองไปใช้งานจริงให้ดูนะครับ อ่า เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับนี่ มันไม่ใช่ว่ากดไปแล้วแล้วเหลือว่าแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ เป็น เอ่อ power นะครับ เบอร์หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เบอร์ศูนย์ปิดเนี่ย เบอร์สามแรงสุดนะครับ ผมจะลองหันเบอร์หนึ่งมาทางนี้นะครับ โอ้ย ส่วนตัวลมแรงอยู่ครับ ลมแรงนะครับ นี่ผม มันจะเป่านิ่มๆแบบเป่าแบบลมเหมือนผู้ดีนะครับ แต่มันแรงนะครับ เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูนะ นี่คือเบอร์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมปิดเบอร์ศูนย์ให้ดูก่อน นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ เดี๋ยวผมปิดเบอร์ศูนย์ก่อน นี่ผม test พัดลมนะ ผมจะลองเอานี้จับไว้อย่างนี้นะครับ นี่มันติดเลยนะ ติดเลยนะ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมด้านข้างเห็นไหม มันติดเลยนะครับ เห็นไหม อ่า เห็นว่ามันติดอย่างนี้ ผมจะลองเป่าให้ดูนะครับ เบอร์หนึ่งก่อนนะครับ อันนี้เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองนะครับ มันก็จะสูงขึ้นนะครับ มันจะแหงนขึ้นนะครับ เห็นไหม เบอร์สามครับ ก็เอาเรื่องนะครับ ก็แรงอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยว หาอะไรมาติดให้เพื่อนๆดูที่หลังแล้วกันนะครับตอนเทสหน้างานจริงนะครับผมว่าแรงใช้ได้เลยครับผม ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าใช้งานได้ประหยัดอยู่นะครับก็ชาร์จเต็มก็อาจจะอยู่ได้เกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ผมไม่เคยลองนะเดี๋ยวผมจะไปลองเทสแล้วสรุปให้ดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ระยะเวลานานแค่ไหนนะครับผมนะโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้นะพัดลมตัวนี้นะครับ โอ้โหพัดลมดูดอากาศพัดลมเป่าอากาศพัดลมพกพานะครับพกพัดลมไร้สายนะครับตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้นะครับขอเสนอราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับตัวนี้นะแบตเตอรี่อึดใหญ่นะครับขนาดใหญ่นะครับลมแรงนะครับปรับได้สามระดับนะครับแล้วก็สวยงามนะครับผมสามารถเอาไปยึดติดตามผนังได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทย้ำกันอีกทีนะครับจากราคาเมื่อก่อนเปิดตัวประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาทเลยนะครับตอนนี้เหลือห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูทดลองจริงกันไป
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ จะพามา test และทดสอบนะครับ ว่ามันติดกำแพงง่ายไหม และที่สำคัญนะครับ นี่มันเบานะครับ ไม่หนักมากนะครับ แล้วมันสามารถที่จะยกถือไปเปิดตรงไหนก็ได้นะครับ ของบ้านไม่ว่าจะไปในครัวตอนเราล้างจานทำกับข้าว ไปนั่งเล่นหน้าบ้านนะครับ ไปตรงไหนก็ได้จริงๆนะครับ มันวาง และขยับได้ถึง เก้าสิบ องศาแบบนี้นะครับ ก็ขยับขึ้นลง แล้วก็มีฐานตรงนี้เดี๋ยวผมจะติดให้ดู ทีนี้ผมจะมาติดตรงไหนนะครับ นี่ให้ดูก่อน นี่คือโต๊ะทานข้าวของผมนะครับ ผมว่าจะติดไว้ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ยิงเข้ามา เพราะว่าอะไร เพราะว่าปัญหาที่ผมเจอคือบ้านผมมันค่อนข้างกว้างครับ แต่มีพัดลมตัวเดียวกับแอร์ ปกติก็จะเปิดแอร์นะครับ แต่ถ้าช่วงไหนอากาศไม่ร้อนมากก็จะปิดแอร์ ปิดแอร์แล้วทีนี้เปิดพัดลม ถ้าผมนั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ย พัดลมมันไกลมากครับ ประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ ไกลมากนะครับ ลมมันมาแต่มันจะมาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ ผมก็เลย เอาเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับ ตัว ไร้สายนะครับ ตัวนี้ นะครับ แบบเป็นตัวดูดอากาศฟันโฟลมแรงอยู่นะ ปรับได้สามระดับเนี่ย ก็คือมาใช้ตรงในลักษณะนี้ผมพาเดินมา แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ วิธีติดมันไม่ยุ่งยากเลย เดี๋ยวผมให้ดูอุปกรณ์ที่เขาแถมมา เขาแถมมาแบบนี้นะครับ คล้ายๆหัว ตะปูหัวน็อตอย่างนี้นะครับ เป็นกาว สาม เอ็ม เหนียวนะครับ แต่ต้องติดกับพวกแบบที่เป็นกระเบื้องหรือ กระจกหรือ อุปกรณ์อะไรที่เป็นหน้าสัมผัสแบบเรียบนะครับ อย่างกระจกเนี้ยติดแน่นอนนะครับ ชัดแน่นอน ผมก็จะมาติดประมาณนี้รัศมี ผมจะติดประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาพัดลมห้อยนะครับ ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรเลย แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ติดตรงไหน ผมติดประมาณนี้แหละ นี่ ติดประมาณ ผมก็จะลอกแล้วติดประมาณนี้ เดี๋ยวติดให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ จะสาธิตวิธีการใส่ก็โคตรง่ายอีกนะครับ แล้วเดี๋ยวไปทำให้ดูเลย เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยดีกว่า ว่าติด ผมจะติดละ ที่ อันนี้อันนี้ติดอันนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ผมกะไว้ก่อนกะไว้ก่อน ว่ามันจะได้แนวนี้ ปุ๊บนี่นะครับแล้วก็จะเป่ามาที่โต๊ะกินข้าวที่ผมนั่งทำงานหรือกินข้าวประมาณนั้นนะครับก็เริ่มต้นกันผมก็เล็งก่อนนะครับเล็งใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปง่ายๆอย่างนี้นะครับก็เล็งไว้นะครับแล้วก็ไปลอกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลอกกาวเลยผมใส่ไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเอาพัดลมออกที่หลังนะครับแล้วก็เพื่อดูตำแหน่งผมลอกนี้เลยนะ มันน้ำหนักมันไม่เยอะนะครับ ลอกกาวออกเลยนะครับแล้วเอาไปแปะในระดับที่เราต้องการนะครับแล้วก็ดึงตัวนี้แล้วค่อยมารีดอากาศนะครับให้มันแน่นนะครับเดี๋ยวผมหาจุดก่อน นะครับ ทำความสะอาดตรงนี้ก่อนนะครับเอาผ้าเช็ดก่อนนะครับกันฝุ่นอ่ะผมลืมบอกเลย เช็ดนะครับเพื่อไม่ให้มีฝุ่นเหมือนกาวจะได้ติดได้แน่นนะครับมันเป็นแบบคล้ายๆกระจกใสหรือกระเบื้องมันก็ติดง่ายนะครับ เอาละ ติดก่อนนะครับ เล็งตรงนี้โอเค ได้ตำแหน่งครับได้ตำแหน่ง ผมได้ตำแหน่งแล้วครับปึ๊บโอเคก็จะติดในลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวผมรีดอากาศให้มันยึดแน่นก่อนนะครับ ผมติดตรงนี้แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวผมก็ ทำการรีดอากาศนะครับแบบนี้ ผมได้ยึดตรงนี้ปั๊บนะครับผมก็จะไล่ลมไล่อากาศนะครับ เพื่อให้มันยึดติดแน่นนี้เขาแถมมาให้ในชุดเลยนะครับในกล่องนะครับเขาก็จะแถมอุปกรณ์ติดแบบนี้มาให้นะครับแต่ถ้า ใครอยากไปติดหลายๆจุดก็ซื้อแบบนี้ก็ไม่แพงนะครับในโลกออนไลน์ก็อันละบาทสองบาทห้าบาทแล้วแต่นะครับซื้อมากซื้อน้อยนะครับ ก็เนี่ยครับแค่นี้ เอาไปติดไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราคิดว่าเรานั่งบ่อยๆนะครับแล้วเราก็นำพัดลมของเรานะครับหลังจากนั้นนะครับนำพัดลมของเราเดินไปตรงไหนก็ได้ แบตเตอรี่มันอึดอยู่นะครับมันใช้ได้เกือบวันเลยเกือบทั้งวันนะผมเปิดเบอร์ประมาณเบอร์หนึ่งนะครับก็ลมเย็นอ่อนๆผมไม่ค่อยเปิดเบอร์สามนะครับส่วนตัวเปิดเต็มที่ก็เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองครับ ก็รีดลมครับรีดอากาศให้ให้มันออกเยอะที่สุดนะครับหน้าสัมผัสมันจะได้แน่นนะฮะ โอเค นะครับ อ่ะหลังจากนี้นะครับก็ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง เราก็นำเจ้าตัวพัดลมนะครับมาติดเดี๋ยวผมจะติดตั้งให้ดูเลย แบบจริงๆเลยเดินไปใช้แล้วก็นั่งให้ดูนะครับต้องประมาณนี้นะครับน่าจะเห็น โอเคก็จะประมาณนี้แหละ ก็น่าจะเห็นนะครับถ้าเป็นเลนส์วายมันจะภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับประมาณนี้ดีกว่า นะฮะ ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ ตัวนี้ดีมากนะ พัดลมนะครับแต่ เราสามารถใช้ไปชาร์จไปได้นะครับตัวนี้ก็ อึดอะแบตมันอึดแต่วิธีก่อนเราจะไปทำนะครับก่อนจะไปแขวนเราก็ต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิด เปิดที่ต้องการนะผมเปิดเบอร์หนึ่ง ผมใช้แค่เบอร์หนึ่งก็ลมเย็นสบายไม่แรงเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปมันมันดูเหมือนลมจะอ่อนๆนะแต่จริงๆคือลมเย็นสบายโอเคนะครับปุ๊บอ่ะเปิดเสร็จนะครับ มันไม่มีรีโมทนะเราก็ต้องเปิดก่อนนะครับแล้วก็เล็งนะฮะ เล็งรูไว้นะครับ ตรงร่องปุ๊บพอตรงร่องพอใส่เข้าไปแล้วก็กดลงนิดนึงนะครับให้มันล็อกนี่ประมาณนี้เลยอยู่ละปรับระดับ มันปรับไปถึงเก้าสิบนะครับเพื่อนๆก็ปรับเอา นะฮะ แล้วก็นั่งกินข้าวทำงาน อะไรก็ว่าไป ลมก็จะมาทางนี้เย็นสบาย คือพัดลมตรงนั้นอะ มาถึงแต่ไม่ไม่ไม่ถึงมากก็เลยไม่สบายเท่าไหร่ แต่ถ้ามีลมตรงนี้ช่วยนะครับนี่แค่เบอร์หนึ่งผมก็นั่งสบายในขณะนี้ผมไม่ได้เปิดพัดลมเลย ก็ใช้ตัวเนี้ย แต่ถ้าใครชอบลมแรงมากนะครับลมมันจะเหมือนโฟลแบบดูดอากาศแล้วพ่นออกไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบที่แรงกว่านี้ก็เปิดเบอร์สองนะแต่ผมผมชอบเย็นแบบประมาณเนี้ยเบอร์หนึ่งอ่อยๆเย็นสบายๆไม่แบบลมเข้าตาแรงๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ ก็จะอยู่เบอร์หนึ่งนี่คืออึดเลยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ line ไอ ดี นะครับสแกน คิว อาร์ Code บนคลิปวิดีโอขวามือนะครับหรือนะครับกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็ไปที่ร้านนะอุดหนุนได้เลยนะครับช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับแล้วแต่เพื่อนๆที่สนใจนะครับตัวนี้ย้ำอีกทีนะตอนนี้เขาจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับตัวนี้นะห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับสเปคแบบนี้นะครับออก cool ๆแบบมินิมอลแบบนี้นะครับแล้วก็ลมเย็นแบตอึดนะฮะแล้วก็เบาไปไหนก็ได้นะครับมันไม่เหมือนแบบพัดลมเล็กๆอย่างนั้นนะมันเย็นแค่หน้าอันนี้มันเย็นสบายแล้วอยู่ได้นานกว่าชาร์จแบตได้นะครับแล้วก็ใช้โหเกือบทั้งวันอะ สิบถึงยี่สิบชั่วโมงยังไม่หมดอะ นี่ผมก็ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะครับก็ใช้เรื่อยนั่งเล่นตรงนั้นทีนั่งตรงนี้ทีนะครับ
ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อที่ผมได้จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกผมอาจจะบวกกำไรนิดหน่อยครับเพื่อเป็นค่าน้ำค่า service นั่นเองนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับอ่าแล้วเช่นเดิมครับถ้าใครไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องของผมด้วยนะครับแล้วถ้าใครมีคำถามไม่ว่าจะเป็นซื้อขายของอาหารออนไลน์หรือจะเป็นขายสินค้าหรือว่าจะสอบถามคืนเงิน Shopee ก็ในแฟนเพจเช่นเดิมครับเช่นเดิมครับหลังคลิปหรือท้ายคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่จะซื้อกาแฟเลี้ยงหรือ donate หรือโอนตังสนับสนุนช่องของผมนะครับผมทิ้งลิงก์หรือเลขบัญชีไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบาย